มาดูนะครับว่าการแก้วาล์วอันนี้แก้วาล์วหมดแล้วนะครับ แก้วาล์วก็คือเจียปรับตั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ทุกตัวจะได้มุมฉาก เอ่อให้มากที่สุดนะครับ นะครับ อันนี้ปรับแต่งเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอ่อ <coughs> จะเจียตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการเจียนะครับ เพราะมันจะต้องมีการปรับเจียเพราะมันเป็นแคมเอ่อมันเป็น พวกแคมซิ่งนะครับแคมซิ่งต่างๆนะครับ นะครับ การปรับเจียของผมมันก็จะได้มุมฉาก เอ่อเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเจียออกมาแล้ว นะครับ เราไปทาบกับด้านมุมฉากมันจะได้ นะครับ นั้นเจียออกมามันต้องได้มุมฉากร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อหรือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงมันก็ต้องให้หน้าสัมผัสมันเอ่อได้มุมฉากมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่เจียเจียกันก็เจอปัญหาก็คือเจียเอียงนะครับ เพราะแคมเอ่อแก้วาล์วบางชุดจะต้องผ่านการเจียนะครับ ผ่านการเจียคือว่าเอ่อแคมมันเอ่อแคมมันมีการเจียบ่าเจียวาล์วอะไรมาแล้วแคมเดิมก็จริง หรือถ้าเป็นแคมแต่งแต่ตัวนี้มันจะเป็นสเปคของแคมแต่งเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น Ford โฟกัสนะครับ Ford Focus นะครับ ผมทำเรียบร้อยแล้วก็ฝาวาล์วผมก็ยิงพ่นสายน้ำให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ เป็นของ ที เอ็น ที ตอนที่ผมจะทำผมก็จะ calibrate ตัวตัวตัวนี้ก่อน โดยใช้ตัว แก้วาล์วตัวเก่านะครับ เอามาเจียให้มันได้ปรับ มุมฉากให้ได้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะแก้วาล์วที่ไหนนะครับโปรดเลือกนะครับโปรดเลือก ร้านที่มีเครื่องมือพร้อมนะครับ แล้วก็ ที่เป็นตัวแก้วาล์วที่มันได้คุณภาพนะครับ คุณภาพมันจะสูงนิดนึงนะครับ ของ ที เอ็น ที ความเร็วมันจะแข็งแต่เจียก็ อยู่ในทีม ที่มีที่ปรึกษาอย่างดีนะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม